ยินดีต้อนรับสู่กระแสข่าวดัง ภูมิธรรมปูด ส ส เพื่อไทยก้าวไกลเกือบ หกสิบ คน โดนรัฐบาลขั้วเดิม เรียกไปคุย หวั่นแจกกล้วยซื้องูเห่า ภูมิธรรมปูดกลางรายการสรยุทธ์ ส ส เพื่อไทยก้าวไกลเกือบ หกสิบ คน โดนรัฐบาลขั้วเดิมเรียกไปคุย หวั่นแจกกล้วยซื้องูเห่าเพื่อตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม หกหก นายภูมิธรรม เวชยชัย รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการไลฟ์กรรมกรข่าวคุยนอกจอ สิบเจ็ด เดือน เจ็ด หกหก ทางช่องสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวตอนหนึ่ง สรยุทธถามว่าเพื่อไทยหยิบประเด็นขั้วรัฐบาลเดิมจะเสนอแข่ง คือจริงๆต้องบอกกับก้าวไกลให้พอได้แล้วนะใช่หรือไม่ หรือว่าจริงๆแล้วขั้วนั้นเขาไม่ได้เสนอแข่งแต่อย่างใด นายภูมิธรรมบอกว่าการเมืองอะไรก็เกิดขึ้นได้ความเป็นไปได้รัฐบาลขั้วเดิมที่มี หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียงรวมกับสว สองร้อยห้าสิบ เสียงมันมีเพื่อเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยแล้วรัฐบาลเสียงข้างน้อยนั้นเราเคยพบบรรยากาศงูเต็มฟาร์มกล้วยเต็มสวนมาแล้วความจริงเป็นวันนี้ วันนั้นผมพูดกับก้าวไกลของผมเพื่อไทยโดนต้อนเข้าไปเพื่อจะไปคุยจำนวนหนึ่งมากกว่า ยี่สิบ คน ของก้าวไกลก็มีประมาณ สามสิบ คน เท่าที่ผมรับรู้ข้อมูลมา จริงไม่จริงไม่รู้ ผมเลยบอกให้คุณไปตรวจสอบคนของคุณ ผมพยายามตรวจสอบคนของผมแล้ว คนไหนที่ผมรู้ว่ามีการคุย ผมพยายามคุย เมื่อมีเสียงเอ๊ะ ผมก็ต้องพิจารณา ผมปล่อยให้เอ๊ะ ผ่านไปเฉยๆไม่ได้ นายภูมิธรรมกล่าว รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวต่อว่า ถ้าเมื่อก่อนเราก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้ แต่รัฐบาลที่แล้ว เราเห็นปรากฏการณ์กล้วยกับงูมาแล้ว เลยต้องคิด สรยุทธถามว่า หกสิบ กว่าคนเลยนะ นายภูมิธรรมตอบกลับว่า ก็รัฐบาลทำงานต่อได้เลย ไม่มีปัญหา ไม่คิดสิ่งเหล่านี้ที่เลวร้ายจะคิดสิ่งไหน เรื่องนี้ต้องช่วยกันคิด ขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ